หลังจากที่ห่างหายกับเกมผีกันไปนาน ในที่สุดผมก็ได้กลับมาเล่นแล้วทุกคนกลับมาลานวงการเกมผีนะ เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Deppart Prototype เห็นเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมผีที่สมจริงโคตรๆสมจริงมากๆ โคตรสมจริงเลยนะ ในคลิปนี้เราจะมาโดนผีหลอกแบบสมจริงกันทุกคน ดูสิว่าเกมนี้มันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า เกมนี้มันจะทำให้ผมกรี๊ดเป็นแต๋วแตกได้ไหม ไปรับชมกันเลยทุกคน โอเค เริ่มแล้ว ก็คือกด play ปุ๊บ เริ่มเลย ผมนึกว่าแบบจะมีคัตทรง cutscene แล้วคือโอ้ยมีการกระตุกเล็กน้อย คือบรรยากาศแบบได้อยู่ มีการแบบกล้องทรงกล้องสั่นด้วยนะ คือเหมือนแบบมีกล้อง GoPro ติดไว้บนหัวเอาแล้วคือเปิดประตูไงอ้าวเดินชนได้เลยเหรอ ภาพก็คือขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะบะ มีแสงไฟอยู่ข้างหน้าเราดวงหนึ่ง แล้วทางแม่งแคบจัด โอ้โห เอาอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการกระตุกนิดนึงนะคุณผู้ชม แล้วคือทางแบบแคบมาก คือมันกำลังบิ้วบรรยากาศเราอยู่ อะไรอะชูด ยิงเหรอ เออ ผมเห็นว่าภาพตัวอย่างเนี่ยมันมีปืนด้วยนะคุณผู้ชม คือเราแบบจะได้เอาปืนไปยิงผี มีการเอาปืนยิงผีได้ โอเค เราต้องเดินมาหาปืนสินะ มันบอกให้เราชูดประตู ยิงประตูนั่นเอง เออ แล้วคือปืนอยู่ไหน แล้วคือโคตรมืดอะคุณผู้ชม คือมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ เดี๋ยวแล้วปืนล่ะ คือผมอยากได้ปืนอะ เอาอะไรเนี่ย โอเค กดผิดกดผิด ก็คือไม่มีบอกหน่อยหรอว่าแบบต้องกดอะไรบ้างอะเฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ห้องนี้เข้าได้ นี่คือห้องอะไร ห้องไฟ อ้าว แล้วคือ เหมือนว่าจะเปิดไฟว่ะ โอเค มันเดินยากหน่อยนะ รู้สึกว่าเดินยากๆแฮะ เออ แล้วปืนอยู่ไหนอะอยากได้ปืนอะอุ๊ย นั่นไงปืน อยู่ในห้องมืดซะด้วย อื้อหือ ต้องเดินเข้าไปเอาสินะ บ้าเอ้ย เตรียมตัวโดนผีหลอกแบบสมจริง โอเค เปิดวาล์ว เปิดเลย เปิดเลย หมุนเอียดอาร์ต เอียดอาร์ต โอเค เสร็จแล้ว ได้เวลา เดินไปในห้องนั้นใช่ไหม อ๋อ มัน <laughs> ผมนึกว่าวาล์วไอ้นี่ วาล์วพวกน้ำอะไรเงี้ย มันคือวาล์วแบบประตูนั่นเอง โอเค รีบเก็บก็รีบออก โอ๊บโอ๊ย เอาหูตกใจปืนไอ้เวรเลย หูแล้วคือแบบการหันเมาส์แบบสมจริง ดูดีแบบโคตรสมจริงเลยอะแล้วเดินไปทางไหนประตูใช่ไหม ต้องเดินไปยิงประตู โอเค มา มาเลย อืม เปิดประตูซะ Open the door เกมนี้มันจะมีอะไรน่ากลัววะ เรามีปืนแล้วอะไม่เห็นน่ากลัวเลย โผล่มาดีกูจะยิงหัวแบะเลย ประตูปิดเปิดไม่ได้ฮะเฮ้ย ทางขวาไปได้ โอเค เช็คขวาก่อน แล้วคือเหมือนแบบดวงตาเรากระพริบด้วยนะ โอเค อุ้ยเอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ไฟแตก เข้าได้ปะ เข้าไปดูไม่ได้ ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชม อุ้ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูหันไม่อะไรมั่วซั่วไปหมด คือ ทำไมมันมืดวะ ออกได้ไหม โอเคอะปกติแล้วเมื่อกี้ผมเผลอไปเข้าห้องก็เลยมืด เล็งรอเลยกูเล็งรอเลย มีตัวอะไรโผล่มากูยิงแน่ โอเคก็ไม่เห็นน่ากลัวเลยนี่หว่าคุณผู้ชม ไม่เห็นสมคำล่ำลือเลยวะ เฮ้ยห้องอะไรอะห้องโซ่ อืมดูซิต้องเช็คให้ทุกมุม เช็คทุกซอกทุกมุมไว้ใจไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้ ทางไหนเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ my god ใครมองใครแอบมองกู ใครมันแอบมองกูอยู่ข้างหลังโอ้ my god อันนี้คือห้องอะไรอ๋อต้องเข้าห้องนี้โอ้โหแล้วคือผมคาใจเมื่อกี้มากเลยคือหันมาปุ๊บเห็นพอดีเห็นจะจะมีคนแอบมอง โอเคเข้าไป มา อ๋อต้องเดินหลังตู้ โอเคไปไปต่อ โอ้ยแล้วห้องแม่งดูเหมือนว่าจะมืดลงมืดลง ขวาร้ายซ้ายดีกูไปซ้าย <laughs> กูเชื่อมั่นในซ้ายทางซ้ายไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เข้าใจไหมอุ้ยเดี๋ยวอะไรอะมีใครมองอยู่ ใครมันมองกูทางเดี๋ยวเช็คโอเคซ้ายมืดขวาทางขวานี่แหละประเด็นทางข้างหน้านี่แหละผมว่าต้องเจอว่ะคุณผู้ชม โหแม่ง น่ากลัวว่ะแม่งกูไม่น่าพูดเลยว่าแบบไม่เห็นหลอนเลยคือถอนคำพูดขอถอนคำพูด โคตรน่ากลัว สมจริงชิบหาย อุ้ยเฮ้ยทำไมประตูมันขยับเองอะเฮ้ยอ้าวตัวกูกูยิงเลยตัวอะไรอะฮะ อะไรวะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนหัวตัวอะไรเยอะเลยโอ้ยอ๋อเป็นรูปปั้น เดี๋ยวคือแบบกูหลอนจนพูดไม่ชัดแล้วตอนนี้ไปทางไหนต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ให้ไปทางไหน ทางนั้นเหรอโอเค เดินไป ทางซ้ายโอเคต้องไปทางซ้าย นี่สินะไปได้ไหม โอเคไปได้ มามึงพุ่งมากูยิงแน่นะกูยิงแน่กูมีปืนอะ ขวาเคลียร์ไหมขวาเคลียร์ซ้าย ผมว่าต้องลงว่ะคุณผู้ชมอันนี้มันทางเดิมโอเคลองลงไป ไม่เห็นมีอะไรเลยอุ้ยหมอมันมืดเกินไปไปไม่ได้ นึกว่าจะไปได้แม่งน่ากลัวมาก ตอนนี้แบบขนลุกซู่แล้วผมอะ ขนลุกซู่เออไม่มีอะไรใช่ไหมกูต้องไปทางไหนต่ออะ ทางนี้ก็ไปไม่ได้นี่เนี่ยทางตัน โอเคอ๋อวิ่งได้โอ้โหกูว่าเดินตั้งนาน วิ่งได้ก็ไม่บอก ห้องนี้ไปได้ปะห้องนี้เปิดไม่ได้อะอันนี้มืดไปไม่น่าไปได้นะ เออตรงนี้ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ คือจะให้ทางไหนอะไปทางไหนอะงง งงไปหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้แบบน่ากลัวมาก คือน่ากลัวจริงๆคุณผู้ชม โอเค เดินตรงไปแล้วกันนะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อีก คือจะไปทางไหนเนี่ย ไม่มีบอกใบ้อะไรสักอย่าง กูยิงไฟได้ไหม อย่าเลย เดี๋ยวมืด เดี๋ยวมันจะมืดเกินไป เรามาดูซิว่าเราทำอะไรกับไฟฉายได้ไหม อ๋อ เราเก็บได้ โอ้ เอามาติดปืนได้ อือหือแล้วคือ มืดลงในทันที โอ้ my god คือเก็บได้ไง คือไม่บอกตั้งแต่แรก ไม่บอกไงว่าเก็บได้ คือผมก็ไม่รู้นะ โอเค ไปลุยกันต่อทุกคน ทีนี้แหละ มีไฟฉายแล้ว กูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว มา จะได้เห็นชัดๆนะ เช็คให้ละเอียดเลย กูเช็คให้ละเอียดเลย มีตัวอะไรโผล่มาไหม ผมว่ามันต้องลงไปข้างล่างว่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกอ้าวอ้าวอ้าวเชี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ my god หัวใจกูเกือบวาย มา กูพร้อม เดี๋ยวทำไมเกมกระตุก โอ้ my god เกมกระตุกนิดนึง เกมค้าง โหลดผีเหรอ เวเนยใครแม่งวิ่งตัดหน้ากู เฮ้ย save มีการ save เกมเกิดขึ้นคุณผู้ชม เวรแล้วไง เวรแล้วไง ห้องใต้บันไดมีอะไรไหม ไม่มี เออ ทางตรง ทางขวาไปได้ไหม ไปไม่ได้ ต้องเดินตรงไปสินะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ทางนี้เหรอ อุ๊ยเดี๋ยว เสียง เสียงอยู่ข้างหน้า เสียงใครหอบ กูเปิด อ่ะ เปิด เปิดประตูเลย มันเขียนหลอกปะวะ ปึ๊บ โอเค หันดู กูหันดู ไม่มีอะไร เออเสียงมึงแบบ กึกกัก กึกกัก กึกกักอะโอเค ต้องไปหาอีกวาล์วหนึ่งใช่ไหม เช็คเลย เช็คให้ละเอียด ต้องยิง ยิง เรียบร้อย มีอะไรไหม เดี๋ยวใครทักเฟซมาวะแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเค มีคนทักเฟซมานิดนึง ผมไปปิดมาแล้ว หูแล้วทำไมห้องแม่งดูกว้างใหญ่มาก กูกลับบ้านได้ไหม ไม่อยากอยู่แล้วแม่งน่ากลัวมาก เกมนี้ผมขอถอนคำพูดเลยนะว่าเกมแม่งไม่น่ากลัว เกมแม่งน่ากลัว มึงเอาไปเลยร้อยกะโหลก โคตรสมจริงอะ กูโดนผีหลอกแบบ อุ๊ย อ๋อ ตกใจ คือแบบโดนผีหลอกแบบสมจริง ผมว่าผมเดินชิดกำแพงแล้ว เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย มีคนวิ่งมา โอ้โอ้ยิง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  กูซัดหมดแม็กเลย กูก็ว่าอยู่เสียงน้ำแบบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเดินมา แม่งมีคนวิ่งมา อืม โดนไปซะ มึงไปคุยกับรากมะม่วงซะ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กุญแจ โอเค เก็บมาเลย เก็บมาเลยคุณผู้ชม เราจะไปกันต่อนะเราต้องกลับไปทางเดิมใช่ไหม โอเควิ่งวิ่งวิ่งจะมีตัวอะไรโผล่มาไหม โผล่มากูยิงนะ โผล่มากูซัดไส้แตกเลยนะโอเคห้องนี้เรียบร้อย อืม ทางนี้ไปได้ทางนี้ก็ไปได้โอเคผมไปทางนี้ดีกว่าเขียนป้ายมันเขียนบอกว่า this way เอ้ยเหมือนทางเดิมปะทางเดียวกันนี่ แล้วทำไมมึงทำทางแยกทำไมสองอันเนี่ยงงคือทำล้อหลอกเหรอ โอเค แล้วคือทางแคบมากอันนี้กดได้ไหมกดไม่ได้ โอเคต้องค่อยๆเดินคุณผู้ชม ต้องค่อยๆเช็คทีละมุมทุบโอเคทางขวาไม่มี เปิดเปิดดู มีอะไรไหม โอ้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  ไอ้หน้ากากเวนตะไลนี่ ล้อหลอกนะเองอะล้อหลอกนะ โอเคหมุนวาล์วหมุนวาล์ว ทำไมเพลงแม่งบิววะ เดี๋ยวผมขอหมุนวาล์วก่อนเรียบร้อย ไป ย้อนกลับไปได้ไหมคือไม่อยากไปทางนี้แล้วอะคือผมแบบ หมอบได้ไหม คือหมอบไม่ได้หรอจะได้แบบไม่ต้องเดินไปทางนี้แล้วผมว่าขากลับนี่แหละมีประเด็นแน่นอนคุณผู้ชม มีประเด็นแน่บอกเลย อุ้ยเอา ทำไมเพลงเงียบไป เพลงอย่างเงียบดิ เงียบทำไม โอ้โหโคตรน่ากลัว โอเคไปก่อนไปก่อนกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วไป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  ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อทางขวามีไหมทางขวาซ้ายโอเคเคลียร์ แล้วใครมาโหยหวนอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้ยเอาถังไอเวน <laughs> ตกใจถังโอเคดูทางขวาทางนี้ ทางนี้มีอะไรไหม ทางนี้ไม่มีแฮะ ข้างหลังล่ะ โอเคไม่มี ต้องเดินตรงไปสินะ ต้องเดินตรงไปสินะทุกคน คือมีเสียงแบบโหยหวนด้วยอ่ะใครมันโหยหวนอะไรตรงนี้ หืม มาเดี๋ยวกูส่งมึงไปกลับบ้านเก่าเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บรรยากาศแม่งเลยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยพี่เบิ้มพี่พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มถอยกูรอหมดแม็กเอ้ย reload ก่อน มา มาอืมโอ้กูโดนอะไรอ่ะ โดนไอ้ตัวหลังเหรอโอ้โหหมาหมูนี่หว่าพวกเองอ่ะเอ้ยตายเลยบ้าจริงคือเริ่มใหม่ได้ไหมหรือต้องไป เริ่มตั้งแต่ต้น อ๋อโอเค เริ่มตั้งแต่ต้นจริงด้วย <laughs> ต้องไปเปิดไอ้นี่ใหม่ใช่ไหม โอ้โอ้อ๋อไม่ต้องเริ่มเจอพี่เบิ้มเลย อืมเล็งหัวเล็งหัวเล็งเล็งหัวโอเคเรียบร้อย ตอนแรกผมนึกว่ามันต้องเริ่มใหม่นะแต่คือไม่ต้องเริ่ม ตายไปซะ บอกแล้วอย่ามาห้าว มึงห้าวมึงก็เป็นอย่างนี้ไง ได้กลับบ้านเก่าไปซะนะไปกินข้าวกับรากมะม่วงไปซะพี่เบิ้ม เฮ้ยผมเริ่มไม่กลัวแล้วว่ะทุกคนผมเริ่มมีภูมิต้านทานเอ้ยเอาเอามาอีกตัวหนึ่งเอ้าเอ้า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรวะงงอืมอืมกู กูซัดกูซัดโยกกูซัดโยก เอาอ๋อมีตัวขวามาก็ว่าอยู่ทำไมตาย คือมีแบบลุมแม่มีหมาหมู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาทุกคนผมขอแก้มือ reload แม็กให้พร้อมโอเคเตรียม เตรียมตัวเจอ มาโผล่มามึงโผล่มาเลย มึงมาเลยพร้อม เดี๋ยวผมต้องหนีไอ้ตัวใหญ่ไปก่อนนะ เดี๋ยวขอไปจัดการไอ้ตัวหลังก่อนโอเคไป ไปจัดการไอ้ตัวหลังมาโผล่มา มาไหม ไม่เห็นมาเลยอะ ไม่มาทีนี้ไม่มาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอือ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 แล้วก็จัดการไอ้ตัวโตจัดการไอ้ตัวโตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  โอ๊ยตายโอเค เอ้าฮะ คือมีตัวอะไรมาจัดการกับเราอีกอะอุ๊ยโดนโดนเซ็ตหย่อ <laughs> โดนเซ็ตหย่อ เอาใหม่โอ้โหตายไปหลายรอบมากคุณผู้ชมขอโทษทีผมกาก มารอบนี้แบบขอรอบเดียวผ่านนะกูไม่ไหวแล้วเปลี่ยนจากกลัวเป็นหัวร้อนแล้วตอนเนี้ย คือแบบเริ่มหัวร้อนแล้วนะ โอเคมา เล่นแบบ speedrun ปึ๊บโอเคกลับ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  ผมจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน มากูเดินใส่เลย กูเดินใส่เลย โผล่มาดิ โผล่มาดิอุ๊ยมาแล้วมาแล้วอืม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 โอเคเฮ้ยเอาชิบหายแล้วคุณผู้ชม ไอ้ตัวยักษ์ก็เอ้ยโอ้โห ตัวนั้นก็จะมาตัวนี้ก็จะมากูจะหลบทางไหนได้เนี่ยถามจริงโอ้ยปวดหัวเลยคุณผู้ชมตอนเนี้ยคือแบบหัวอุ่น หัวอุ่นมากสมมติถ้าผมแบบ กดไอ้วาล์วเปิดวาล์วอย่างเงี้ยแล้วก็รีบวิ่งกลับมาได้ปะ ผมว่ามันให้เราหนีหรือเปล่า มันไม่ให้เราสู้หรือเปล่า ได้ไหม ไม่น่าได้แม่งชิดมากแม่งมาแบบชิดใกล้มาก โอเคไป เอาตัวขวาก่อน อืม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 เอ้ยโอ้ยกระสุนหมดโอ้โห แม่กระสุนหมดก็ทางตันไม่ทางตันมันก็ดักหน้า โอ้ย มากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะ กูร้อนแล้วตอนเนี้ยอืมมึงโผล่มาใครหน้าไหนมึงอยากกลับไปคุยกับรากมะม่วงมึงก็โผล่มากันให้หมดมากูจะล้างบาง กูจะล้างบางมึงให้หมดโอเค ไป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 คุณผู้ชม หัวร้อนแล้วผมหัวร้อนแล้วโอเคข้างหน้าอืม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 โอเคไปไปถอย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  อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาไหมอีกตัวหนึ่งมาไหมโอ้ยโอ้ยทางนี้ คือมันมามั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย โอเคพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมาแล้วคือจะกระพริบตาทำภาษาอะไรฮะหือหมดแล้วใช่ไหมฮะหืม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 พวกมึงนี่ แม่งเอ้ยกว่าจะผ่านนะ มันคือตัวอะไรอ่ะตัวกลายพันธุ์เหรอ โอ้ยกว่าจะผ่านคุณผู้ชม ตายไปหลายรอบมาก สมมติถ้าผมเดินไปนี่มันจะเกิดมาอีกปะ อย่านะ โอเคไม่แล้ว เฮ้ยปวดหัวเลย หัวร้อน หัวอุ่น จากน่ากลัวกลายเป็นหัวร้อนแล้ว ทางก็แคบ คือมันแบบไม่รู้จะไปทางไหนอะ โอเคปะ ต้องไปที่ไอ้กรงเหล็กนี้ นี่ตรงนี้ โอเค แล้วก็เดินไปต่อ อุ้ยทางออก นั่นไงแสงสว่าง อุ้ยไม่แกะไม่แกะมึงมาอีกแล้วนะหืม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 ตายยากเอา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 ชักชัก ฮะ ฮะทำอะไร เต้นให้ดูเฉย เต้นให้ดูทำไม อะไรครับเนี่ย โอ้ my god จะเต้นแข่งกันใช่ไหมอืออืออือ เต้นแข่งกับกูเหรอฮะ ไปแล้วกูไปแล้ว ไม่อยู่ เอาเปิดไปไม่ได้อีกเอาไปไม่ได้ เอาตายแล้ว เอาจบ คืออย่างนี้เลยเหรอ ฮะ <laughs> คืออย่างนี้เลย คือเอากันอย่างนี้เลย โอ้ my god บิวให้กูกลัวตั้งนาน แล้วคือกูมาหัวร้อนช่วงหลัง แล้วคือจบอย่างนี้เลย โอเค คุณผู้ชมสำหรับเกมอะไรวะ เกมอะไรวะ ลืมชื่อ Deppart Prototype ก็นะ บางช็อตก็สมจริงสมคำล่ำลือ แต่บางช็อตนี่แบบกูอยากจะต่อยจอซะเหลือเกิน โคตรหัวร้อน แล้วคือฉากจบเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ คือมาเต้นให้กูดูทำไม กูไม่อยากดูมึงเต้น กูอยากกลับบ้าน โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย เอาไว้เรามาต่อกันเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย